ใหญ่เกิน
บาล็อกจาก Queen Studio ใหญ่เมตร60 กว่า ใหญ่สุดตั้งแต่โลกนี้ผลิตมาแล้ว หนวดเนิร์ดอย่างเงี้ยปักเสร็จโกนมันจะได้ต่อ
ปักหรือสี
ปาก
จริงปะเนี่ย
จริงปักแล้วโกน
บ้าไปแล้ว
ชื่อร้านว่าครัวใกล้บ้าน เป็นครัวที่สตาร์ทมาตั้งแต่ประมาณยุค 80 art เดิม คนทำคนเดิม จานเดิม ช้อนเดิม มันจะมีเมนูไก่อะไรนะ
ไก่ทอด .com
ไก่ทอด .com อร่อยมาก
เจ้าจงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะ
สวัสดีครับ อยู่กับ DOJO Store วันนี้เป็น vlog สบายๆ พามาดูของเล่น แต่ของเล่นเนี่ยไม่สบายนะ1ต่อ1ล้วนๆปิดวันจันทร์วันเดียวที่เหลือมาเลย
เปิดวันไหนบ้างเนี่ย
10 โมง 6 โมงเย็น
With $1 million smile, you cannot be me. Never could you see me. When you this fresh, everybody wanna greet me. Check the clock, now I check my wrist. Ice so bright, the whole room stay lit. I know. You wanna match my style. You haven't seen someone like me in a while.
เดินเข้ามาก็เจอเลย อันนี้คือซารอนนะ สเกล1ต่อ1ผลิต 99 ตัวในโลกนี้นะ
หนึ่งในนั้นอยู่ในโดโจแล้ว
หนึ่งในนั้นอยู่ที่นี่ นิ้วมือเปิดไฟได้ ไฟจะค่อยๆเรืองแสงขึ้นมาจากแหวน มันคือแหวนที่โดนตัดนิ้วอะแต่อันเนี้ยเวอร์ชั่นก่อนโดนตัด เขาคือผู้ครองพิภพก่อนที่จะเจอพวกพระเอกของเรานะครับ และฉะนั้นเราควรกราบไหว้นะครับ สูงเมตร70 กว่า
ถึงปลายยอดหัวเลยนะ
ใช่
แต่พี่เขาบอกประกอบไม่ยากนะ
ประกอบไม่ยาก
แต่ต้องหลายคนประกอบ
จะต้องมีเพื่อน คือยิ่ง detail ใหญ่ใช่ปะเขายิ่งทำลายได้สวย มันจะคือสมจริงอ่ะ คุณมาดูลายเถาๆเนี่ย วิจิตรบรรจง ดั่งชุดเกราะมนุษย์จริงๆเลย
ต้องมาใกล้ๆเนาะ
ใช่ คุณต้องมาเห็นได้ด้วยตาตัวเองนะคุณ ในเรื่องเนี่ยเขาจะไม่มีหน้า ของจริงก็ไม่มีหน้านะ และเขาทำสีมืดๆเนี่ยอยู่ข้างในเลย
โบ ล้วงไปไม่เจออะไร
ไม่เจอเหมือนในหนังเลย คืออยากให้มาดูข้างหลังนี่คุณ เหล็กที่ถักเป็นโซ่เหมือนชุดเกราะเขาก็ทำมานะ ละเอียดละออ ลายเถาๆเนี่ยมีหมด ลายของผื่นเหล็กในการตีในการเคาะขึ้นมาก็ทำสวย ค่อยๆไหลลงมา สวยมากๆ แล้วก็มีผ้าคลุมด้วยนะ ผ้าคลุมจะอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ข้างหลัง แล้วก็ผ้าทำขาดๆเก่าๆมาแล้ว เหมือนในภาพยนตร์เด๊ะๆผ้าจริง
อันนี้เขาใช้อะไรพี่ แล้วโคนๆอ่ะ
สีโมเดล
เฮ้ยแต่ผ้าจริงเขาอ่ะพี่ลองดูดีๆมันมีริ้ว
มันไม่ใช่เนื้อผ้าธรรมดา มันเป็นผ้าที่ทอมาตามในหนัง มันเป็นลาย มันไม่ใช่รอยยับนะคุณ
ลายเหมือนคลื่น
ใช่ คือเก็บมาละเอียดอะไม่ใช่ผ้าดำธรรมดา อ่ะ มาดูที่ฐาน ฐานด้านล่างนะครับ ก็จะมีชื่อภาพยนตร์ The Lord of the Ring แล้วก็ฐานเนี่ยเขาทำเหมือนหิน มีตะไคร่ขึ้น มีรอย damage มีอะไรอย่างงี้เก่าถูกใจผมเลย คุณจะไปตั้งตรงไหนวะ
มันใหญ่มากเลยนะ
สมมุตินะตั้งหัวเตียงเนี่ยจะตั้งใจเรียนเลย
<laughs>
แล้วก็ค่าย Infinity เนี่ยเขาทำ scale bust ก็คือตั้งแต่หน้าอกจนถึงหัวใช่ไหมแต่ Infinity เนี่ยจะเลยมาถึงตรงสะดือเลยทุกตัวจะเป็นแบบเนี้ยให้เยอะ
ในเรื่องนี่คือสเกลจริงเลยเนาะ
ใช่ตัวใหญ่มากเบสในเรื่องอ่ะ
อย่างนี้ ถ้าตบพี่คือตายเลยนะ
ก็ในเรื่องเขาสู้เขาแกว่งดาบทีนึงตายห่างกันเต็มเลยอ่ะ
Game, so sad you could never drive in my lane. This is what it looks to be the flyest. Style so big, you know I'm never quiet. Checkmate, why you acting so silent? Winners come drip, so stop hiding. So stop hiding. Checkmate, why you acting so silent? Winners come drip, so stop hiding.
ในสมัยก่อนเนี่ย1:4เนี่ยก็ว่าใหญ่แล้ว
อืม
สมัยนี้นักสะสมเขาไปเล่น1:1มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่า1:4เนี่ยเล็กแต่จริงๆมันใหญ่มากเลยนะคุณอันนี้ Mark 1ค่าย Queen อันนี้ Black Widow ใน Black Widow The Movie 1:4เหมือนกันค่าย Queen คุณดูหน้าตาสีผิวสวยมากๆความพริ้วของเส้นผมแววตาที่เคลือบเงามาปากอิ่มเอิบของเธอ
เอ้ยแต่อันนี้เหมือนจริงหน้าเหมือนจริง
เหมือนลูกกระเดือกเนี่ยรอยบุ๋มแก้มเนี่ยสัดส่วนของร่างกายเล็บไม่ทิ้งเลยอ่ะอันนี้ทำดีมากๆเลยอ่ะ
ควีนเหรอควีนมาทำ1:4ด้วยเหรอ
เออ
เบสเพิ่งรู้เพราะเห็นแต่ใหญ่ๆเขาเพิ่งมาทำหรือว่าทำนานแล้วพี่
เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
เหรอเออเหมือนกัน
Black Widow นี่สวยสุดตั้งแต่เคยเห็นมาแล้ว
เนอะหนูก็เพิ่งเคยเห็นงานสวยๆของเขา
เดี๋ยวจะหาว่าอวยติซะหน่อยละกันฐานโล่งไปหน่อยฐานมีกระสุนให้ลูกเดียวเองผมอยากมีกระสุนเยอะๆแล้วก็มีเศษไม้เศษอะไรเพิ่มอีกสักหน่อย
โอ้กระสุนเยอะ
ในเรื่องอ่ะ Black Widow เจาะหูเยอะมากภาคเนี้ยคุณดูหูแล้วกันอ่ะ
ๆอืม เออจริง
หูใส่เต็มข้อส่วน Mark 1 Mark 1ก็เป็น Mark แรกที่มีหลายค่ายทำก็โอเคสวยดีเนี่ยสนิมสีเขอะๆอย่างเงี้ยเป็น mass product ที่โอเค
มาร์ควันดูอ้วนๆหน่อยนะ
Mark 1มันถูกสร้างมาในถ้ำ
เออ
กับเศษเหล็ก
เพิ่งเริ่มแรกอะนะก่อนจะเท่
ใช่ ใช่
เหมือนเรามาดู museum ของโทนี่สตาร์ค
detail ดีนะนี่มีตีนตะขาบด้วยนะถ้าไม่มีอันนี้เขาเดินไม่ได้นะเอ้ยทีเด็ดของตัวเนี้ยพี่ชอบตรงเครื่องยนต์ด้านหลังตรงเอวมันเป็นมอเตอร์และในเรื่องมันหมุนมันขยับได้หมดเลยแล้วก็สายไฟทำดีนะเนี่ย
ยุ่งๆดีเนาะ
เออยุ่งดีอะชอบเลยอะ
มันเขียนว่าอะไรสตาร์
Stark Industry
อ๋อมาร์คแรก
แล้วก็ฐานเขาเหยียบกล่องเหยียบอาวุธอะไรอย่างนี้เลยนะเหมือนในภาพยนตร์กล่องไม้ทำโคตรเหมือนนะดูไงก็ไม้เนี่ย
เนี่ยอะไรอ่ะ
อันนี้จรวดของเขาไง
เอ๊ะที่มันไปลงไปปักบ้านแบ็ควินโดว์ป่ะเนี่ยเออบ้านใครวะ
แม็กซิมอฟ
เออใช่ป่ะเนี่ย
น่าจะดอกนั่นแหละแต่สตาร์คมันก็ทำหลายรุ่นนะทอปฏิกรสวยมาก เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันต่อ
จะไปดูอะไรเนี่ยท่านี้
The Lord เหมือนเดิม
<laughs> เดินท่านั้น
ก็นี่ไงเดินแบบสัตว์ประหลาดเดินแบบกอลัมน์
ไว้
JAB Premium Grade และ JAB Made Eraser นะครับ
ที่โดโจก็มี
DOJO Store ก็มีนะครับแวะมาสอบถาม inbox มาถามได้สั่งได้นะครับ
อ่ะมันเช็ดงานในโดโจได้ไหม
เช็ดได้ทุกตัวเอาสิ่งที่ห้ามแล้วกันอย่าไปเช็ดอะไรที่มันเป็นผ้ากับอะไรที่เป็นกำมะหยี่ซิลิโคนก็ไม่ค่อยแนะนำ
แต่งานปั้นที่เห็นที่เรารีวิวอยู่เนี่ยเช็ดได้
โซโล่ไปเลย
ไม่แต่คุณโจก็เช็ดอยู่นี่
เช็ดอยู่
ใหญ่เกิน
<laughs> บาล็อกจาก Queen Studio ตัวท็อปของเขาแล้วใหญ่เมตร60 กว่า
สูงมาก
เปิดไฟปิดไฟได้มีไฟให้2โหมดโหมดค้างกับโหมดกระพริบเลือกเอาเหมาะเป็นโคมไฟหัวเตียงยามฤดูหนาวของคุณ
อันนี้มันหนึ่งต่ออะไรอะ
non scale เพราะบัลล็อกจริงๆใหญ่แบบ
มหาศาลเลยเนาะ
ใหญ่น้อยกว่าก็ซิล่านิดนึง
<laughs> พี่เคยเห็นใหญ่ที่สุดก็คืออันนี้เลยปะ
อันนี้แหละใหญ่สุดตั้งแต่โลกนี้ผลิตมาแล้ว ไฟขึ้นทั้งตัวทั้งปากทั้งเขานะครับลูกตาลาวาก็เยิ้มมาเป็นไฟด้วยตัวนี้คุ้มค่ามากใครสาย The Lord of the Ring นะซื้อที่นี่มีขายชี้เป้ากันแล้วนะ
พี่ดูไฟออกมาจากปาก
ใช่สวยมากปิดไฟก็สวยเปิดไฟก็สวยตัวเนี้ย ไฟมันจะขึ้นตามร่องเขาหมดเลยนะคือในเรื่องตัวเนี้ยมันจะอยู่ในถ้ำแล้วตัวมันจะเป็นลาวาลาวาหน่อยคืออันเนี้ยตั้งใจทำเลยอะเก็บสียากนะเว้ยหล่อใสมาแล้วเว้นให้เป็นอย่างเงี้ย
อืม แล้วในปากมีหล่อใสมาปะ
ใช่ใสเลยไม่งั้นมันไม่มีไฟออกแล้วค่อยมาทำสีทึบที่หลัง
อ๋อ
เวลาทำเขาต้องเว้นดีๆอ่ะคำนวณมาแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้ก็ใสเนี่ยแล้วค่อยมาทำสีทึบ
อะไรร้อนไหม
ร้อนมันจะแดกผมแล้ว กระเดือกผนังปากด้านบนฟันบนอย่างน้อยๆเราก็ได้รู้อนาโตมีเขาว่าฟันกรามเขาเนี่ยเป็นฟันกรามแบบมนุษย์นะครับแต่ปลายจะแหลมนิดนึงแต่ปลายจะค่อยๆแหลมมาอยู่ที่ฟันหน้านะครับเป็นสัตว์กัดแทะ
เออ อุ้ยมันมีฟันหลายชั้นนี่นะ
ฟันหลายชั้นครับ
เพิ่งสังเกตเนี่ยเห็นปะ
1 2 3
เออ
ไม่สู้ จมูกก็มีแสงเรือๆตาเขาที่ผมชอบนักชอบหนาเนี่ยคุณลองดูเขาก่อนอ่ะใครอยากได้โคมไฟลาวาหัวเตียงนะครับซื้อหลักแสน อันเนี้ยฟัน T-Rex เขามีคำนี่นะเขาเขียนว่า Screen Use T-Rex Tooth ก็คือฟัน T-Rex อะหล่อมาจากที่เขาใช้ถ่ายทำจริงๆอะเป็น prop เลยอะสเกลในหนังเลย1
อ่า
ต่อ 1 ฟัน T-Rex มันจะมีใบเลื่อยเล็กๆอยู่ตามขอบฟันเหมือนฉลามเลยเห็นไหม
โอ้ย
คือเวลาเขา study งานอะเขาต้องศึกษาอย่างจริงจัง
ผมเพิ่งรู้เนี่ยว่าฟันมันเป็นอย่างเงี้ย
ครับเหมือนฉลามมันฉลามก็จะมียึกๆอย่างเงี้ยเวลากัดทีก็จะขาดเลย
น่าจะเท่าแขนเบสเลยนะฟันเขา
ฟันอันเท่าแขนเบ็ดจริงๆสีสวยไล่เฉดมาดีมีร่องลึกควรค่าแก่การสะสมมาใครชอบไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ผลิตแค่300ชิ้นเอง
มี artist เลยชื่อล็อบคุณล็อบนะคะเอ๊ะแต่หนูอยากรู้ว่ามันมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
มาแบบใสๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มีที่โชว์ให้ เหมือนเล็บตีนก็อดซิลล่าที่เราขายเลย
เออใช่แต่ของเรามันเป็นไม้ไง
ความญี่ปุ่นกับความฝรั่งอะนะ
เออคนละแบบคนละแบบ
Bring the whole gang on them. We bout to change the game, homie. We bout to make it rain on them, change the whole game on them. Pull up with the gang on them, feeling like the man with the plan. Got no time to explain. I just do my fucking thing. I just do my fucking thing, fucking thing. Even if I'm broke, you can't take away my dopeness. And I hope you know this. I'm one of the dopest. Waiting for a call from that nigga from New Orleans.
เดี๋ยวจะพาไปส่องหญิงข้างบน
เฮ้ย
ข้างบนมีหญิง
ไป โอ้ฮาร์ลีควีนเนาะ
คุณดูนะ
<laughs> อย่างกับคนจริงเฮ้ยมันเหมือนไปว่ะ
อันเนี้ย Harley Quinn สเกล1:1 ค่าย Infinity Studio ทำตั้งแต่สะดือขึ้นมา prop ทุกอย่างของจริงทั้งหมดกำไลข้อมือแหวนไม้กระบองปืนครบใครชอบ Harley Quinn ตัวนี้จบได้เลย
เบสถามแทนพี่บองได้ไหม
ครับ
<laughs> พี่น่าจะรู้ว่าหนูจะถามอะไร
เอาเป็นว่า
ไม่พูด
คุณโจครับขออนุญาตนะครับเอาแข็งปักเลย น่าจะซิลิโคนแค่หน้าแต่ก็คุณดูดีๆนะมันบางนะเหมือนในหนังเลย
อ๋อ โอเค <laughs>
คุณเห็นละเรื่อระเรื่อได้เลยนะตาแววตาสวยมากทรงผมสวย
เมื่อกี้เบสไปถามพี่เขาอ่ะเขาบอกว่าอาวุธหรือกำไลต่างหูทุกอย่างอ่ะคือเขาแยกมาหมดเลยพี่
ต้องมาใส่เอง
ใช่เหมือนแต่งตัวตุ๊กตาเลยอ่ะ
ใช่ผมดูรีวิวมาแล้ว
แล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ยากอ่ะคือหูฮาร์ลีควินพี่เขาเจาะมาแล้วก็ต่างหูมันเบียดเบียดอ่ะ มันต้องแบบเจาะมาแค่สองรูใช่ไหมมันใส่ยากคือมันไม่ให้แทงแล้วมันจึ๊กทะลุอ่ะมันต้องบิดนิดนึงเงี้ย
กลัวเป็นรอยใช่ไหม
เขาบอกว่า
ตัวนี้มันออกมาสักพักแล้วนะ
อ่า
เคยมีคนติดต่อผมมาว่าผมอยากได้เวอร์ชั่นไม่มีเสื้อผมก็บอกว่าผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะถกเสื้อมันขึ้นได้ไหมสรุปเสื้อถกได้นะก็ไม่ต้องถึงมือผมแล้วคุณก็ไปถอดเอง
เออ
นะทำได้ทำได้เอาไหม
ไม่มีตังค์
ถ้ามีตังค์เอาไหม
<laughs> ถ้ามีตังค์เหรอเบสขอผู้ชายดีกว่า
Savage little baby and fancy, baddest little bitty of the century. Internet blow up, superstar, Don't touch. Showing off, causing a frenzy. She leave an imprint in your memory. Energy, focus.
1 ต่อ 1จากค่าย Queen Studio
มันไม่รู้เลยว่าใครนะไม่รู้เลย
Man of Steel
อืม
Henry Cavill
โอ้โหหนูหันมาหนูตกใจขนลุกเลยอะเรื่องจริงมันเหมือนเกิน
สวัสดีครับพี่เบสควีนเขาจะทำ bust ก็คือ bust จริงๆตั้งแต่หน้าอกขึ้นมาแต่เมื่อกี้ bust ตั้งแต่สะดือความเหมือนใกล้ๆกันอยู่ที่คนแต่ละคนชอบเลยแต่ผมมองว่าอันนี้จะ realistic กว่านิดนึง
โอ้ใช่
ก็เป็นผิวซิลิโคนผมก็คือปักทีละเส้นจริงๆ
อืม
หนวดเนิร์ดอย่างเงี้ยปักเสร็จโกนมันจะได้ต่อๆเหมือนซูเปอร์แมนเลย
เท่จริงปะ
จริงคุณดูขนตาข้างล่าง
อุ้ยเหมือนเกิน
นี่คุณดูปากเนี่ยปักเสร็จโกนเห็นตอไหม
มีบุ๋มบุ๋มด้วยตามโครงสร้างหน้าเขา
ใช่ หนวดเขาว่าเขาเป็นคนหนวดเยอะแล้วเขาขึ้นทางหน้าเบสตั้งแต่จอนลงมาเนี่ยเขาขึ้นหมดเลยแล้วก็ปักให้เป็นตอตอ
ปักหรือสี
ปัก
จริงปะเนี่ย
จริงปักแล้วโกน
บ้าไปแล้ว
เพราะว่าตัวซิลิโคนอ่ะมันจะมี depth ใสของมันติดหนึ่งแล้วก็กลัวไม่เหมือน
เออ
มนุษย์มีคราบเหงื่อนิดหน่อย
เออ อันนี้พี่เซลฟี่กับเขาสิหนึ่งสองสามเชฟ
เหมือนคนป่าไหม
<laughs> อันนี้มัน1 ต่อ 1ไหม
1 ต่อ 1ครับ
อ๋อหน้าเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะถ้างั้นอะ
ใช่แต่ตัวเขาใหญ่ตัวเขาใหญ่แต่ดูคอเขาที่คอเขาใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะ
เออ
ผมนี่ปักทีละเส้นนะแล้วก็ต้องทำให้ได้ทรงนี้นะอีกอันหนึ่งที่ผมขอชื่นชมค่ายนี้เลยนะตำหนิชีวภาพทำมาเขาจะมีไฝที่ปากบางๆนิดนึง
อ๋อเก็บรายละเอียด
นี่กระที่ขมับคุณต้องมาดูด้วยตาตัวเองนะเส้นเลือดเขียวๆข้างในก็มีนะ
เชื่อเบสไหมพี่
<laughs>
สมมติพี่ทำท่าเหมือนกับจะต่อยจะต่อยอย่างเงี้ยแบบว่า YouTube ติดเหลือง
มันคือคนจริงๆ
ใช่เขา AI จับว่าเป็นคนแน่นอน
อันนี้ชัดๆเลยนี่ไฝเก็บหมดอะเนี่ยไฝจมูกเนี่ยอะ
ทุกที่ดูมีเหงื่อนิดนิด
ใช่ฐานเป็น art ของฝั่งคริปตันเป็นดีไซน์ของยานดีไซน์ของ mechanic ของชาวคริปตัน
ก็สวยดีนะเนี่ย
สวยๆก็ไม่ได้ทิ้งนะต้องขอบคุณชาวโรมันนะ
ทำไมอ่ะ
ชาวโรมันเป็นคนบุกเบิกเรื่อง bust นี่ก็เหมือนคุณเก็บงานศิลปะที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยโรมันจริงๆอันนี้คือสี
อ๋อ นวลจะ
metallic metallic ด้าน
แล้วมันก็เงาเงาด้วยนะ
ใช่ใช่ลายซูเปอร์แมนก็ลายทอที่ในเรื่องที่เป็น prop อ่ะเขาก็ทอมาจริงๆอย่างนี้เลยนะ
This love with the chop now.
คนนี้จะเด็กกว่าคนเมื่อกี้หน่อยนึง คนนี้ชื่อน้องทอม
โอ้โห
ฮอลแลนด์นะครับจาก Spider-Man Avenger Infinity War เป็นชุด
แต่คนนี้
Iron Spider-Man bust scale 1:1 จากค่าย Queen Studio
แต่คนนี้ก็รอชุดก็สวย
ตัวนี้เปิดไฟได้นะแต่ไม่ได้ใส่ถ่านไว้
อืม
ชุดเป็นสีแดง metallic สีทอง metallic และสีน้ำเงิน metallic นะครับหน้าเป็นซิลิโคนเหมือนกันทรงผมหน้าตาเหมือน
พี่ไปยิงข้างนี้ตัวทอมฮอลแลนด์มันตัวเล็กขนาดนี้เลยเอ้ยแต่ก็พอๆกันความใหญ่ของหน้า
เนี่ยรอยกระก็มีรอยเลือดฝาดตัวนี้เยอะเห็นป่ะน้องเขาจะมีเลือดฝาดเยอะ
ก็จะหูเหมือนว่ะ
หูเบ้อเร่อเลยอะดูยังไงก็หูเนาะเฮ้ยผมย้ำอีกทีนะคุณมาดูของจริงเถอะของจริงมันได้เห็นสีจริงๆอะ
ใช่คือในกล้องมันไม่ชัดขนาดตาว่ะ
ใช่ในกล้องมันจะเนียนๆใช่ไหมคุณมาดูของจริงนี่กระที่คอขึ้นเม็ดนึงเนี่ยไฝเฝยเนี่ยตรงนี้ก็มี
โห
ฐานก็ทำเป็น mechanic หุ่นยนต์มาแล้วก็ทำสีทอง metallic แดง metallic น้ำเงิน metallic อันนี้อยู่ในภาค Avenger Infinity War นะภาคที่เขาเพิ่งได้ชุดนี้เลย โคตรเหมือน
พี่ลองดูช่องตาที่มันตุยๆแล้วมีเลือดชมพูดิ
โคตรเหมือน ไปดูเทปเก่าๆของพวกเราได้นะเรารีวิว DOJO STORE เกือบทุกตัวเลย
อืม
สวยๆทั้งนั้นงานที่นี่ของดีทั้งนั้นเป็นตัวแทนจำหน่ายซื้อกับเขาผ่อนได้ด้วยเคลมได้ด้วยเขาดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับงานปั้นทั้งหมดโดยเฉพาะ Prime One นะมีตั้งแต่ Prime One Queen Infinity Prisma Wing Veta และอื่นๆอีกมากมายติดต่อสอบถามพูดคุยที่นี่ได้เลยเป็นมิตรสุดๆเหมือนนะครับ
เหมือนดิ
Get down with your whole damn crew. Everybody feel it, come around with the rhythm. It's a sound that be down when we give it to you.
วันนี้มันยังไม่จบนะครับหากคุณมา DOJO STORE แล้วคุณจะไม่กินร้านนี้ไม่ได้ชื่อร้านว่าครัวใกล้บ้านเป็นครัวที่สตาร์ทมาตั้งแต่ประมาณยุค 80 art เดิมคนทำคนเดิมจานเดิมช้อนเดิมไปดูกันสตาร์ทจาก DOJO STORE นะหันหน้าออกเลี้ยวขวาเดินไปสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวาอีกที
อ่ะ
มิว
อ้าวเล่นกับแมวก่อน
อุ้ยสวัสดีสวยจังเลยอะครับ
อ่ะ อุ้ยสามสีหมดเลย
And morning dew, moonlight, make us feel alright. Just until daylight finds we are two.
พี่หนูเล็กครัวใกล้บ้านค่ะ
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วครับ
28 ปีค่ะ
เกือบ 30 ปีนะท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ ทุกเมนูเด็ดหมดค่ะ
ผมมาทำงาน DOJO STORE เนี่ยบางทีผมมาซ่อมของมาถ่ายรายการเนี่ยผมจะแวะมากินร้านนี้ทุกครั้งผมลองทีละเมนูอร่อยหมด
เปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่มจ้ะ หยุดวันอาทิตย์1วัน
มันจะมีเมนูไก่อะไรนะ
ไก่ทอด .com
ไก่ทอด .com อร่อยมาก
เมนูนี้ฮิตเลย เด็กก็ชอบ
แต่ผมกินไม่หมดนะมันเยอะมาก
เพราะว่าสไตล์ร้านพี่อ่ะจะเป็นต่างชาติ
ครับ
ต่างชาติเขากินเขาเน้นกับเขาไม่เน้นข้าว
เหมือนกันเลยนี่ไก่ทอด .com จะเป็นไก่ที่หมักแล้วคลุกแป้งสูตรพิเศษของเขา
สูตรของที่ร้านครัวใกล้บ้านเลย
ใช่แล้วก็จะมีน้ำสลัดมายองเนสคลุกปรุงมาอันนี้อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
สั่งข้าวกันดีกว่าไหม
ได้
มาสั่งเลย
โอเค
หนูเอาราดหน้าปลา
วันนี้ปลาไม่มีหมด
โอ้ ฝันตั้งแต่เมื่อคืนเลยรู้ไหม
ร้านหน้าทะเลก็อร่อยนะคะ
ไก่กัน
เอาราดหน้าทะเลแล้วกัน
ใช่
ส่วนของผมเอาข้าวครึ่งเดียวนะหมูกรอบ
เดียว คั่วพริกเกลือบวกไข่เจียว
คั่วพริกเกลือโปะ
จำได้หมด
ขอบคุณครับ
จำได้แม่ค้าที่นี่จำแม่นจำลูกค้าแม่น
ฮกเกี้ยนบะหมี่ฮกเกี้ยนอันนี้ก็อร่อยเคยกินอันนี้นี่มักกะโรนีไก่อันนี้เลิศข้าวผัดอเมริกันเครื่องแน่นอร่อย
เจโปนี่ก็อร่อยนี่เมนูนี้
อ๋อเฉโปก็เคยกินเฉโปอร่อยมาก
แล้วก็ข้าวผัดปลาเค็ม signature เลยข้าวผัดปลาเค็มเนื้อผัดเม็ดมะม่วง
นี่ ที่นี่มีรับ Grab รับ Lalamove ไม่มีต้องมาเองนะ
ไม่มีค่ะเพราะว่า ต้องมาเองค่ะ
ต้องมาเองนะท่านผู้ชมต้องโทรมาจองนะท่านผู้ชม
<laughs> จองโต๊ะเหรอ
จองโต๊ะจองโต๊ะ
คนเยอะช่วงไหนคะ
คนเยอะช่วงเย็น6 โมงกว่า
อ๋อ6 โมงกว่าเลย
ช่วงจะเลิกงาน
เอ้ยอันนี้ก็อร่อยผมเคยกินข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปิ
คือถ้าใครเป็นสายชอบเครื่องจุกจิกอะข้าวคลุกกะปินี่เลิศเหมือนกันผมจะบอกเขาไม่เอาพริกไม่เอามะม่วงไม่เอาผักอะไรเงี้ย
พี่หนูเล็กจำได้หมด
จำได้หมดขนาดต่างชาติเนี่ยที่เขามาแล้วเขากลับไปประเทศใช่ไหมเขากลับมาเขาจะมาถามว่าจำได้มาบอกจำได้พอพี่เล็กบอกเมนูไปเนี่ยเขาบอกโอ้โห
ครับ
very good
very good
แล้วก็จะมีลูกค้าน้องเดวงไทเทเนียมอ่ะเขาเปิดร้านอยู่ตรงนี้เขาชอบข้าวผัดน้ำเลียบมาก
เหรอ
กับผัดคะน้าใส่เห็ดแล้วก็ใส่พริกไทย
เหรอ
นี่เมนูโปรดเขาเดี๋ยวพี่หนูเล็กขอตัวไปทำออเดอร์ก่อนนะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ว่าพี่หนูเล็กก็มีออเดอร์รออยู่เหมือนกันเดี๋ยวทำให้หนูก่อน
ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยวน้ำแข็งผมจัดการเอง
ได้เลยตามสบายเลยนะ
ครับ
Let us go on all night, postpone the daylight and morning dew.
หนูจะบอกว่าหนูชอบร้านนี้มากมันเหมือน feeling แบบเราเดินที่ญี่ปุ่นแล้วเราเจอร้านลับอะ
ร้านคุณป้าใจดี
ร้านที่ใจดีแล้วก็ friendly แล้วก็มันดูเหมือนกับแม่มาทำให้ลูกกินข้าวอะสบายกันเองดู retro retro ทุกอย่างดูเรโทรอ๋อที่นี่มีงานอาหารมังสวิรัติและอาหารเจด้วยนะคะคนอินเดียชอบมากินมากไม่ใช่นะพี่
ฮะ
28 ปีแล้วเขายังอยู่รอดจนถึงทุกวันนี้แปลว่าอะไร
ของดีของจริง
แปลว่าต้องของจริง
ของจริงหมูกรอบคั่วพริกเกลือเมนูประจำผมเอง
เออขอบคุณครับโอ้โห
Thing but you. That's just what you do.
หวานหวานเผ็ดๆหอมๆเค็มๆอร่อย
มีกุ้งมีปลาหมึก ปลาหมดอย่าบอกว่าปลาเด็ดแต่วันเนี้ยเพิ่งเคยกินทะเล ทำไมรู้สึกเหมือนราดหน้ามันคลีนๆวะปลาหมึกอย่างสดอย่างเด้ง ไม่เค็มมากอย่างสดผักกรอบหอมเต้าเจี้ยวปลายๆ
ครัวใกล้บ้านนะครับอิ่มท้องเฉลี่ยนะจะสตาร์ทที่จานละ 95 ถึง 100 นิดๆแต่ของดีจริงๆ
เอาเป็นว่าใครมาโดโจก็มาหาพี่แล้วกันพี่หนูเล็ก
ใช่ มาหาพี่หนูเล็กขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับฝากติดตามพวกเรานะครับ JAB Studio นะครับได้ที่ YouTube Facebook TikTok IG นะครับ search JAB Studio ขึ้นหมดเลยฝากสเปรย์ JAB Premium Grace และ JAB Mess Eraser ตัวแทนจำหน่ายอยู่ที่ร้าน Dojo Store นะครับใครอยู่แถวพระโขนงมาที่นี่
When your arms around me makes me feel so good, like a shooting star right out of Hollywood. Baby, when you kiss me, I'm under your spell. Will you miss me? Only time will tell. I can't think of anything but you.